ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะ คุณยุ้ยได้เล่าให้เราฟังไปแล้วนะคะ ก่อนเบรกถึงที่มาและหลักการของการรับประทานคอเลสตรุมน้ำนมแรกหรือนมที่สร้างภูมิต้านทานทีนี้อยากถามดรต่อค่ะว่านอกจากคอเลสตรุมแล้วเนี่ยคุณยุ้ยอยากจะแนะนำสารอาหารอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไวต้าซีค่ะ
ไวต้าซี
วิตามินซีจาก
ขออนุญาตโชว์ก่อนก่อนคุณยุ้ยจะพูดนะคะขออนุญาตโชว์
มะขามป้อมค่ะ สารสกัดมะขามป้อมมันให้วิตามินซีสูง เป็นสารสกัดมะขามป้อม
มะขามป้อม
ตัวนี้ยุ้ยชอบมาก
ค่ะ
อยู่ในพระไตรปิฎก
ค่ะ
ตอนเวสสันดรชาดก
แล้วตัวยุ้ยคะสมาชิกของไทยทำเนี่ยก็ถามกันมามากเลยนะคะว่าวิตามินซีที่มีอยู่เนี่ยมันมีกันกี่เปอร์เซ็นต์คะแล้วเราจะต้องกินกี่เม็ดมันถึงจะได้ผลในการดูแลกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวยุ้ยเทียบน้ำหนักก่อนว่ามะขามป้อมหนึ่งผลจะมีวิตามินซี สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทั้งผลสดและผลแห้ง แต่ไวต้าซีที่พี่เปิ้ลชู มันเป็นสารสกัดมะขามป้อม
ค่ะ
มันจะเป็นมันจะมีปริมาณวิตามินซีที่เยอะกว่า มันจะคำนวณยาก เพราะฉะนั้นยุ้ยขอเทียบจากผลแห้งปกติก่อน ถ้าผลแห้งปกติเนี่ย สมมติของไทยทำเป็นผงแห้ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสารสกัด สมมติว่ามันเป็นผลแห้งปั๊บเนี่ยหนึ่งแคปซูลก็จะมีมะขามป้อม สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ แล้วมีวิตามินซีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัม แล้วในไวต้าซีใส่วิตามินซีไปอีก หกสิบ ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัมต่อแคปซูล เบ็ดเสร็จแล้วแนะนำให้กิน สอง แคปซูลต่อวันค่ะ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัมต่อวัน ก็เพียงพอในการป้องกันโรค
อืมอันนี้พูดถึงตัวนี้ใช่ไหมคะสองแคปซูลนะคะได้ผล
ตัวนี้ค่ะ ใช่สองแคปซูลต่อวันก็ได้ปริมาณวิตามินซี
อ่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะทีนี้ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นตามตลาดนัดเห็นเขาเอามาขายกันลูกใหญ่ๆอยู่เหมือนกันตอนนี้นะคะ
มิลลิกรัม แต่มันฝาดมาก คืออยู่ว่าคนกินมีแต่พี่อ่ะ
อ๋อใช่ เอาแต่ถ้าทานอย่างนั้นเนี่ยมันควรจะใช้ขนาดเท่าไหร่คะถ้าทานเป็นสดๆนะคะมันจะเราจะทำยังไงถึง
โอ้โห มันต้องกินแบบ
จำนวนเท่าไหร่จะแก้หวัดได้ค่ะ
ยุ้ยคิดว่าแบบเป็น เป็นกำเลยอะ
เป็น <laughs> สงสัยเป็นโลค่ะ
เป็นกระบะ
<laughs> เป็นโลเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออค่ะ แล้วแล้ว แล้วเขาไปทำเป็นผงบดเหรอคะ
ถ้าผงบดก็ เอ่อ วันละหนึ่ง หนึ่งกรัมค่ะ
อืมหนึ่งกรัมนี่
ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งแคปซูลเม็ดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอของพี่เปิ้ลเป็นสารสกัดเนี่ยมันคำนวณยากอะค่ะ ยุ้ยคิดว่า ถ้าอยากเราจะกินเพื่อป้องกันหวัด เช่นเราไปอยู่ในดงหวัดเนี่ย เราควรจะกิน สาม แคปซูลต่อวัน สมมติว่าเราไปแล้วแบบว่าไปในรถตู้เราไปรถตู้แล้วคนแบบไอขึ้นมาสักคนนึงอะ
อืม ไปที่เสี่ยง ไป อ๋อ
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะเราควรกินสามแคปซูลแต่ถ้าเราอยู่ของเราปกติเราก็อาจจะกินวันละสองแคปซูลได้แต่ถ้าเราไปแบบอยู่ใกล้กับคนที่เป็นเราน่าจะเป็นสาม
สามแคปซูล อืม อืม ทาน สองแคปซูลนี่ก็คือเป็นเรื่องของการป้องกันโดยทั่วไปนะคะมีวิตามินซีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ทานทั่วๆไป สอง แต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ในที่เสี่ยงก็เพิ่มจำนวนเป็น สาม ดีกว่า
หรือเราต้องดูแลคนป่วย
ค่ะ
เนี่ย
สรุปกันเลยนะคะว่าช่วงที่มีหวัดระบาดหรือ อ่า หวัดระบาดนี่กิน หนึ่ง กรัมใช่เปล่าคะ
ก็คือประมาณสามแคปใช่
ประมาณสาม แคปนะคะ
คือเราถ้าเราอยู่ในดงนะ
ค่ะ
หรือมีใครเป็นอะไรเงี้ย
ต่อด้วยงานวิจัยเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยของมะขามป้อมกับการต้านหวัดค่ะคุณผู้ชม
มีงานวิจัยในหนูทดลองค่ะตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ
ค่ะ
เอส พี ซี เดือนมีนาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะงานวิจัยนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ตัวมะขามป้อมตรงๆแต่ว่าใช้ตรีผลาที่ตะกี้พูดถึงพระไตรปิฎกว่าตอนเวสสันดรชาดก
โอ้โฮ ต้อง
พระไตรปิฎก
กราบนะคะ
เขียนว่าเจอ
ท่านมากับพร้อมกับธรรมะตลอด <chuckles>
พระเวสสันดร พระเวสพระเวสสันดรเข้าป่าพาพระนางมัทรีไปแล้วก็เจอต้นไม้ที่มีประโยชน์คือสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมก็คือตรีผลานี่แหละคราวนี้เนี่ยเขาพบว่าหนูทดลองที่ถูกทำให้เป็นหวัดค่ะแล้วให้กินตรีผลาเข้าไปพบว่าหนูมีอนุมูลอิสระในร่างกายลดลงความเครียดลดลงพฤติกรรมของหนูที่เป็นหวัดก็เปลี่ยนไปค่ะจากหนูที่ดูป่วยดูหงุดหงิดดูไม่สบายค่ะเสื่องซึมเพราะเป็นหวัดก็ร่าเริงขึ้น
อืมค่ะ เราเป็นหวัดเราสามารถที่จะกินสารสกัดจากมะขามป้อมได้นะคะ หรือสูตรแบบตรีผลาอย่างที่ดรแนะนำเนี่ยนะคะทำให้อาการดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ จริงๆมะขามป้อมยังมี มีความน่าสนใจในเรื่องบทบาทการช่วยเรื่องหวัดได้อีกไหมคะ มีเรื่องอื่นไหม
จริงๆอ่ะจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นหวัดใช่ป่ะมันก็จะมีน้ำมูกใสกับน้ำมูกข้นถ้าน้ำมูกใสคือแบคเอ่อคือไวรัสน้ำมูกข้นคือแบคทีเรีย
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราแบบดูว่าเอ๊ะเราจะสมมติว่าเราจะจ่ายยา
อ๋อ หวัดนี่ยังมีแยกเป็นไวจากไวรัสจากแบคทีเรียอีกด้วยนะคะ
ใช่ หวัดหวัดเนี่ยคือไวรัสแต่ว่าเวลาคนเป็นติดเชื้อเขาก็จะพูดคำว่าหวัดโดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม อันไหนรักษายากกว่ากันคะ
เออแบคทีเรียมันมียาฆ่าแหละแต่ยุ้ยก็ไม่ได้ใช้ทั้งสองอันแหละยุ้ยใช้ยุ้ยใช้อย่างนี้แหละยุ้ยใช้ไวต้าซีใช้คอโลสตรุมใช้ถั่งเช่าอะไรเงี้ย
ธรรมชาติ ค่ะจากธรรมชาติ
มะขามป้อมมีฤทธิ์ทั้งต้านแบคทีเรียและไวรัสค่ะตอนนี้เราขอเน้นเฉพาะฤทธิ์ต้านไวรัสก่อนจะถึงการต้านไวรัสมะขามป้อมมีฤทธิ์ขับเสมหะในสัตว์ทดลองและลดอาการอักเสบของหลอดลมค่ะงานวิจัยของการต้านไวรัสเนี่ยมีงานวิจัยการต้านอินฟลูเอนซ่า เอ ค่ะสารออกฤทธิ์ในผลมะขามป้อมมีชื่อว่าเพนตาแกลลอยกลูโคสค่ะยับยั้งการแบ่งตัวของอินฟลูเอนซ่าหรือไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้ร่างกายเราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ รวมทั้งยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสไปทั่วร่างกาย
ค่ะ นี่ไงคะคุณผู้ชมคะ ที่คุณยุ้ยบอกนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะผ่านช่วงของโควิด สิบเก้า ระบาดกันไปแล้วเนี่ยนะคะมะขามป้อมก็ยังคงสำคัญในเรียกว่าเป็นสารอาหารที่น่ากินนะคะในช่วงที่หวัดระบาดกันสารพัดสายพันธุ์แบบนี้นะคะ
อืม
หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ สอบถามมาเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แต่เราพลาดไม่ได้เลยว่าเราอยากแจกนะคะ นี่กับฟ้าทลายโจรค่ะ อันนี้ก็แจกกับทุกออเดอร์เลยนะคะ มี Propolis ด้วยนะคะ มียูคาลิปตัสด้วย ได้เหรียญเงินจากนวัตกรรมโลกด้วยนะคะ จากการประกวดงาน ไอ ที อี ที่ลอนดอนนะคะปีสองพันยี่สิบเอ็ด
กฤษ ค่ะใช่
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ